อยู่คูแท้ๆโพ้นนั่นเป็นโพ้นของเพิ่นของของกับมีหาหกไห้นี่แหละ นะเขาเจ้าเอาพอเบิ่งได้ ข้างทางมื้อเช้าหกหก นี่อันนี้ข้างทางที่ดีนั่งอยู่เทิงเถียงนาเย็นดีสบาย สวัสดีค่ะ ขอบอยู่คูแท้ๆโพ้นนั่นเป็นโพ้นของเพิ่นของของกับมีหาหกไห้นี่แหละ นะเขาเจ้าเอาพอเบิ่งได้ ข้างทางมื้อเช้าหกหก นี่อันนี้ข้างทางมาตัดหญ้านี่แหละนี่ แห้งแน่แห้งแน่อันนี้ข้างทาง อันนี้นั่งอยู่เถียงนาเพิ่นทั้งสูงพี่เด้พี่น้อง นี่นั่งอยู่เถียงนาจังได จังสิเอาออกได้พี่น้อง เนี่ยต้นไม้อันน้อยๆแง่ๆบ่ใช่ว่าต้นน้อยเด้พี่น้อง มันอยู่มองอยู่ไกล ต้นใหญ่เติบ มาตัดหญ้า เบิ่งเขาพี่น้อง ตัดหญ้าเอาพอเบิ่งได้ล่ะพี่น้อง ตัดบ่เกี่ยงคือเพิ่นดอก น้องเนาะ ให้มันเกี่ยงมันมืนคือของเพิ่นก็สิบ่ไหว <laughs> เพราะว่าของของหกแฮง รกมากๆเด้อต้นไม้ยืนแค่แย่งแค่เงื่องน้องเนาะ ให้มันเกี่ยงมันมืนคือของเพิ่นก็สิบ่ไหว <laughs> เพราะว่าของของหกแฮง รกมากๆเด้อต้นไม้ยืนแค่แย่งแค่เงื่องน้องเนาะ ให้มันเกี่ยงมันมืนคือของเพิ่นก็สิบ่ไหว <laughs> เพราะว่าของของหกแฮง รกมากๆเด้อต้นไม้ยืนแค่แย่งแค่เงื่องที่ดีนั่งอยู่เทิงเถียงนาเย็นดีสบาย สวัสดีค่ะ ขอบผู้เพิ่นดูเกี่ยงของเจ้าของยังขนาดตัดวางหันยังหกอำเภออยู่จะมองกันเนี่ยนี่คู่ข้าเจ้าเบิ่งดูเกี่ยงบ่ <laughs> คู่ข้าเจ้ามาเกี่ยงดีแต่พี่น้องเขาข้าเจ้าก็งามอยู่ หลังคู่น่ะพุ่นล่ะหลายอยู่คนใหม่มีแต่ต้นใหญ่ๆปีเดียว ต้นใหญ่แห้งพี่น้อง นี่อยู่หลังคู่ อยู่คู่แท้ๆโพ้นนั่นเป็นโพ้นของเพิ่นของของกับมีหาหกไห้นี่แหละ นะเขาเจ้าเอาพอเบิ่งได้ ข้างทางมื้อเช้าหกหก นี่อันนี้ข้างทางตอนนี้บัดนี้พี่น้อง อันนี้เขาเขาเจ้า เอาผ่านเสา เอ้ยเบิ่งคู่เพิ่นดูบัดนี้ อู้ยเขาเพิ่นพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปเด้อพามาเบิ่งเขางามพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนา นี่ล่ะ ดี เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางไปแล้ว นี่เหลือโพนพี่น้องโพนใหญ่เนี่ย อันนั้นโพนน้อยๆนั่นเป็นของเพิ่นอันน้อยๆนั่นเป็นของเพิ่น อันนี้โพนใหญ่นี่เป็นของเจ้าของนี่เฮ็ดมื้อเช้านี่เป็นฟ้าอยู่มื้อเช้านี่บกไว้อยู่ มื้อเช้ายังเป็นขาวจันพานอยู่มื้อนี้บกไว้อยู่พี่น้องพุ่นน่ะ เอาให้ชมบรรยากาศสามสองเมีย มาตัดหญ้า เบิ่งเขาพี่น้อง ตัดหญ้าเอาพอเบิ่งได้ล่ะพี่น้อง ตัดบ่เกี่ยงคือเพิ่นดอก พี่น้อง ต้นตาลก็เป็นของเพิ่นพุ่นดอก ของของมีหาหกไห้ หาหกไห้ ในราวๆสี่ห้าไร่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปเด้อพามาเบิ่งเขางามพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนา นี่ล่ะ ดี มื้อเนี่ยของเพิ่นคูเพิ่นอันนี้ก็คูเจ้าของมื้อเช้านี่เป็นฝ้าอยู่มื้อเช้านี่บกไว้อยู่ มื้อเช้ายังเป็นขาวจันพานอยู่มื้อนี้บกไว้อยู่พี่น้องพุ่นน่ะ เอาให้ชมบรรยากาศสามซ้อมีคูเพิ่นดูเกลี้ยงของเจ้าของยังขนาดตัดวางหันยังหกอำเภออยู่จะมองกันนี่คูเขาเจ้าเบิ่งดูเกลี้ยงบ่ <laughs> คูเขาเจ้ามาเกลี้ยงดีแท้พี่น้องเขาเขาเจ้าก็งามเนาะ ให้มันเกลี้ยงมันมื่นคือของเพิ่นก็สิบ่ไหว <laughs> เพราะว่าของของหกแฮง รกมากๆเด้อต้นไม้ยืนแข็งแข็งเงื่งจังได จังสิเอาออกได้พี่น้อง เนี่ยต้นไม้อันน้อยๆแง่ๆบ่ใช่ว่าต้นน้อยเด้พี่น้องมันอยู่มองอยู่ไกล ต้นใหญ่เติบอยู่ โพ้นก็บ่ทันได้เอาออกอันนี้นั่งอยู่เทิงเถียงนาเพิ่นพี่นี่พี่น้อง โอ้ยโพ้นก็บ่ทันได้ออกพุ่นล่ะ พุ่นล่ะโพ้นก็หกอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปเด้อพามาเบิ่งเขางามพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนา นี่ล่ะดีมื้อเช้านี่เป็นฝ้าอยู่มื้อเช้านี่บกไว้อยู่ มื้อเช้ายังเป็นขาวจันพานอยู่มื้อนี้บกไว้อยู่พี่น้องพุ่นน่ะ เอาให้ชมบรรยากาศสามซ้อมี ต้นไม้น้อยเหลือต้นไม้น้อยนี่ต้นไม้บุงอยู่หน้า นั่นอ้อเหยาะแอะแยะ บุงอยู่ข้างไอ้เบิ่งคูเขาเจ้าเปลี่ยนดีบ่ พุ่นล่ะบ่มีหญ้าพอเส้น ว่าน้องเจ้าของหกให้อันนั้นคูอั่นเพิ่นก็บ่ทันได้ตัดคือกันล่ะว่าว่าแต่เจ้าของเจ้าของหก อยู่คูแท้ๆโพ้นนั่นเป็นโพ้นของเพิ่นของของก็มีห้าหกไร่นี่ล่ะ นะเขาเจ้าเอาพอเบิ่งได้ ข้างทางมื้อเช้าหกๆนี่อันนี้ข้างทาง มื้อเช้านี่เป็นฝ้าอยู่มื้อเช้านี่บกไว้อยู่ มื้อเช้ายังเป็นขาวจันพานอยู่มื้อนี้บกไว้อยู่พี่น้องพุ่นน่ะ เอาให้ชมบรรยากาศสามซ้อมี เพิ่นอันฟันฟังทางทั้งพุ่น เอาพอเบิ่งได้เนาะพี่น้องอยู่ข้างล่างนี่เป็นน้ำโอ้มื้อนี้เห็นต้นเขาแล้วน้ำมันท่วมโอ้มื้อนี้บ่ฝนตกนี่เห็นต้นเขาแล้วพี่น้องพุ่น ฟังข้างล่าง อยู่คูแท้ๆโพ้นนั่นเป็นโพ้นของเพิ่นของของก็มีห้าหกไร่นี่ล่ะ นะเขาเจ้าเอาพอเบิ่งได้ ข้างทางมื้อเช้าหกๆนี่อันนี้ข้างทาง ข้านลงไปแล้วพี่น้องเมีย สำเร็จส่ำนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวแต่ต้นไม้น้อยน่ะอยู่ข้างคู มันตัดบ่ได้น้องเนาะ ให้มันเกลี้ยงมันมื่นคือของเพิ่นก็สิบ่ไหว <laughs> เพราะว่าของของหกแฮง รกมากๆเด้อต้นไม้ยืนแข็งแข็งเงื่งบัดนี้บัดนี้พี่น้อง อันนี้เขาเขาเจ้า เอาผ่านเสา เอ้ยเบิ่งคูเพิ่นดูบัดนี้ อู้ยเขาเพิ่นมื้อเช้านี่เป็นฝ้าอยู่มื้อเช้านี่บกไว้อยู่ มื้อเช้ายังเป็นขาวจันพานอยู่มื้อนี้บกไว้อยู่พี่น้องพุ่นน่ะ เอาให้ชมบรรยากาศสามซ้อมีน้องเนาะ ให้มันเกลี้ยงมันมื่นคือของเพิ่นก็สิบ่ไหว <laughs> เพราะว่าของของหกแฮง รกมากๆเด้อต้นไม้ยืนแข็งแข็งเงื่งพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปเด้อพามาเบิ่งเขางามพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนา นี่ล่ะดีเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางไปแล้วนี่เหลือโพนพี่น้องโพนใหญ่เนี่ย อันนั้นโพนน้อยๆนั่นเป็นของเพิ่นอันน้อยๆนั่นเป็นของเพิ่น อันนี้โพนใหญ่นี่เป็นของเจ้าของนี่เฮ็ดน้ำอยู่ข้างล่างนี่เป็นน้ำโอ้วันนี้เห็นต้นเขาแล้วน้ำมันท่วมโอ้วันนี้ว่าฝนตกนี่เห็นต้นเขาแล้วพี่น้องพุ่น ฟังข้างล่าง ต้นไม้น้อยเหลือต้นไม้น้อยนี่ต้นไม้บุ้งอยู่หน้า นั่นอ้อเหาะแอะแยะ บุ้งอยู่ข้าง ขานลงไปแล้วพี่น้องเมีย สำเร็จซ้ำนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้าต้นไม้น้อยนะอยู่ข้างคู มันตัดบ่ได้ตอนนี้บัดนี้พี่น้อง อันนี้เขาเขาเจ้า เอาผ่านเสา เอ้ยเบิ่งคูเพิ่นดูบัดนี้ อู้ยเขาเพิ่น มาตัดหญ้า เบิ่งเขาพี่น้อง ตัดหญ้าเอาพอเบิ่งได้ล่ะพี่น้อง ตัดบ่เกี่ยงคือเพิ่นดอก พี่น้อง ต้นตาลก็เป็นของเพิ่นพุ่นดอก ของของมีหาหกไร่ หาหกไร่ ในราวๆสี่ห้าไร่ ต้นไม้น้อยเหลือต้นไม้น้อยนี่ต้นไม้บุ้งอยู่หน้า นั่นอ้อเหาะแอะแยะ บุ้งอยู่ข้าง ขานลงไปแล้วพี่น้องเมีย สำเร็จซ้ำนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้าต้นไม้น้อยนะอยู่ข้างคู มันตัดบ่ได้น้ำอยู่ข้างล่างนี่เป็นน้ำโอ้วันนี้เห็นต้นเขาแล้วน้ำมันท่วมโอ้วันนี้ว่าฝนตกนี่เห็นต้นเขาแล้วพี่น้องพุ่น ฟังข้างล่าง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางไปแล้วนี่เหลือโพนพี่น้องโพนใหญ่เนี่ย อันนั้นโพนน้อยๆนั่นเป็นของเพิ่นอันน้อยๆนั่นเป็นของเพิ่น อันนี้โพนใหญ่นี่เป็นของเจ้าของนี่เฮ็ด ข้างหนทางเลยแล้วมันหนาพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ มาตัดหญ้า เบิ่งเขาพี่น้อง ตัดหญ้าเอาพอเบิ่งได้ล่ะพี่น้อง ตัดบ่เกี่ยงคือเพิ่นดอก มาตัดหญ้านี่แหละนี่ แห้งแน่แห้งแน่อันนี้ข้างทาง อันนี้นั่งอยู่เถียงนาเพิ่นสูงพี่ที่พี่น้อง นี่นั่งอยู่เถียงนาไอ้เบิ่งคูเขาเจ้าเปลี่ยนดีบ่ พุ่นล่ะบ่มีหญ้าพอเส้น วันนั้นเจ้าของหกให้อันนั้นคูอั่นเพิ่นก็บ่ทันได้ตัดคือกันล่ะว่าว่าแต่เจ้าของเจ้าของหกพี่น้อง ต้นตาลก็เป็นของเพิ่นพุ่นดอก ของของมีหาหกไร่ หาหกไร่ ในราวๆสี่ห้าไร่ <laughs> หมู่เนี่ยของเพิ่นคูเพิ่นอันนี้ก็คูเจ้าของคุณที่รับชมคลิปจนจบเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้านี่เป็นฝ้าอยู่มื้อเช้านี่บกไว้อยู่ มื้อเช้ายังเป็นขาวจันพานอยู่มื้อนี้บกไว้อยู่พี่น้องพุ่นน่ะ เอาให้ชมบรรยากาศสามสามีฟังทางผุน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  ฟังทางต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ อยู่คนละฝั่งทาง อันนี้เขาเจ้าหน้าเขาเจ้าตอนนี้บัดนี้พี่น้อง อันนี้เขาเขาเจ้า เอาผ่านเสา เอ้ยเบิ่งคู่เพิ่นดูบัดนี้ อู้ยเขาเพิ่นที่ หลังคู่น่ะพุ่นล่ะหลายอยู่คนใหม่มีแต่ต้นใหญ่ๆปีเดียว ต้นใหญ่แห้งพี่น้อง นี่อยู่หลังคู่ จังได จังสิเอาออกได้พี่น้อง เนี่ยต้นไม้อันน้อยๆแง่ๆบ่ใช่ว่าต้นน้อยเด้พี่น้องมันอยู่มองอยู่ไกล ต้นใหญ่เติบของเนาะ ให้มันเกี่ยงมันมืนคือของเพิ่นก็สิบ่ไหว <laughs> เพราะว่าของ